อย่ามาพูดเลยพี่กบอย่ามาพูดเลยจุฬาเป็นยังไงจุฬา เราไม่ใช่คนจุฬาเราไม่ยุ่งด้วยเราไม่ได้ยุ่งด้วย
ไม่นับประเพณีไม่ใช่ประเพณี
จุฬา เออเอา
ฟุตบอลผมบอกเลยฟุตบอลเซินเจิ้นชัดๆลอกเลียนแบบ
เฮ้ย เฮ้ย
ก๊อปเกรด C ด้วยบอกเลยก๊อปเกรด
เฮ้ย
C ด้วยไม่ใช่ก๊อปเกรด A นี่มันฟุตบอลเซินเจิ้นชัดๆ
เฮ้ย พูดอีกทีพูดอีกทีปอเดี๋ยวมึงตัดท่อนนี้เลยนะแล้วเอาขึ้นเลยแล้วเอาออกทุกแพลตฟอร์มเลย
มา แหมจริง
ไหนเล่าให้ฟังซิฟุตบอลประเพณีเมื่อวานนี้คืออะไร
ในนามศิษย์เก่าของนิเทศศาสตร์จุฬานะครับผมอยู่รุ่น 21 รหัสเข้า 28 ฟุตบอลเมื่อวานที่เรียกว่าสานสัมพันธ์ระหว่างจุฬากับธรรมศาสตร์ไม่ใช่ฟุตบอลประเพณีผมขอเรียกมันว่าฟุตบอลเซินเจิ้นนะครับลอกเลียนแบบแบบก๊อปไม่เนียนด้วยเป็นก๊อปเกรด C ครับไม่ใช่ประเพณีไม่มีวิธีการใดๆไม่มี ค่านิยมใดๆที่จะสะท้อนถึงความเป็นจุฬาและธรรมศาสตร์แล้วจัดโดยอบจ.โดยสโมสรนิสิตปัจจุบันซึ่งไม่ใช่สโมสรนิสิตเก่าแล้วก็ทีมเชียร์ของฝ่ายเชียร์เขาก็ไม่ได้เข้าร่วม ชัดเจนนะครับผมว่าถ้าหากว่าจะสร้างสรรค์กว่านี้ก็สร้างประเพณีใหม่ๆก็ได้แต่ว่าท่านกำลังทำให้ฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ซึ่งมีกันมาหลายสิบปีมี77กว่า75ครั้ง76ครั้งเนี่ยกำลังเสื่อมลงทำไปเพื่ออะไร ทำเพื่อใคร ใครอยู่เบื้องหลังเงินใครการสนับสนุนของใคร ตอบมาหน่อย
แม้ไม่ใช่จุฬาแต่เขาปรบมือให้กับจุฬา
ขอบคุณครับจริง ผมว่าทุกคนที่เป็นศิษย์เก่าเนี่ยทุกคนเดือดหมดนะฮะ
ไม
เดือดหมดที่ได้เห็นภาพของความพยายามมาหลายปีนะ
่ พระเกี้ยวพระ
ความพยายามมาหลายปีตั้งแต่เนติวิทย์เคยพูดใช่ไหม
ที่จะทุบเสลียง
ไม่เอา ไม่มีเสลียงไม่มีพระเกี้ยวไม่แปลอักษรไม่อะไรต่างๆมันก็ประสบความสำเร็จใช่ไหมเมื่อวานเนี้ย
แต่ว่าเป็นความสำเร็จที่น่าอับอายแล้วมันด้อยค่าตัวเองไงเพราะพี่จะเล่าอะไรให้ฟังหนูคงไม่เคยอ่านหนังสือหนูคงเข้าจุฬาได้แบบว่า ไม่รู้หนูเข้าจุฬาได้แบบไหนเราก็ไม่ได้ค่าหนูนะแต่หนูคงไม่เคยอ่านหนังสือหนูคงไม่ค่อยได้เดินทาง พี่ยกตัวอย่างอาจารย์กบยกตัวอย่างไปแล้วเมื่อตอน10 โมงกบผู้กล้า ในช่วงกบผู้กล้ากบแบบปัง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 สับเละเลย ซึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นพี่กบเนี่ยอธิบาย UCLA กับ USC กับประเพณีกีฬาของเขาแต่พี่ขออธิบายจากฝั่งอังกฤษ ออกฟอร์ดกับเคมบริดจ์ คนที่เข้าสองมหาลัยนี้ได้เนี่ยพอเข้าปีหนึ่งปุ๊บถ้าเป็นผู้ชายที่ชอบกีฬาพายเรือเขาจะเข้าสโมสรพายเรือเลย
อืม
แล้วเขาจะหัดเลยเขาจะมีเครื่องหัดเขาจะออกกำลังกายก่อน
ครับ อืม อืม
รุ่นพี่จะพาออกกำลังกาย
อืม
ทั้งวิ่งทั้งเดินทั้งทำอะไรทุกอย่างเลยนะเสร็จแล้วหลังจากนั้นรุ่นพี่ก็จะให้ทุกคนเนี่ยไปหัดพายเรือ พายเรือพายเรือพายเรือ เป็นงานประเพณีที่มีเป็นที่ต่อเนื่องมาเป็นร้อยปีเข้าไปใน Google ได้เลย ไปศึกษาเลย เป็นร้อยปีและยังทำกันอยู่และทุกคนภูมิใจที่ได้ทำและรอที่จะเป็นส่วนหนึ่งของนักกีฬาส่วนหนึ่งกองเชียร์ส่วนหนึ่งของแรงสนับสนุนอาหารน้ำท่าและส่วนหนึ่งของการยินดีปรีดาหลังจากกีฬาจบ
ครับ
แล้วก็ต่อเนื่องกันมาสำหรับพวกเธออะไรที่ต่อเนื่องกันมาพวกเธอจะทุบพังทำลายเพราะพวกเธอบอกว่าสิ่งที่ต่อเนื่องกันมานั้นเนี่ยมันมาจากเจ้า
อืม
เมื่อก่อนเรามีวังนะเวียงวังคลังนาเรามีวังนะ ทุกอย่างอาหารเสื้อผ้าเครื่องหนึ่งโฮมการกินกันอยู่กันเอาออกมาจากเจ้าเราปฏิเสธข้อนี้ไม่ได้มันคือรากเหง้าของเรา
ครับ
เราปฏิเสธไม่ได้เลยนี่เรามาจากจีนนะ กงเรามาจากจีนนะ
อืม
ย่าเราคนไทยในนี้เพราะฉะนั้นบ้านเราจะเป็นสองวัฒนธรรมคือไทยจีนไทยจ๋ากับจีนไม่จ๋าเนื่องจากว่าจีนกลัวเมียใช่ไหม
อืม
บ้านเราเป็นไทยจ๋ามากเรายังสำเนียกได้เลยว่ารากเหง้าของเราเราต้องรักษา culture ของเราเราต้องทำนุบำรุงและสืบทอดต่อให้ลูกหลานของเราทีนี้อีลูกหลานของเราบางกลุ่มเนี่ยมันบอกมันไม่เอา เราคิดว่าอย่างนี้นะถ้าคุณไม่เอาคุณต้องพูดดังๆว่าคุณไม่เอาเอาอย่างเงี้ยผู้บริหารจุฬาไม่เอาถูกไหม ถ้าไม่เอาแล้วผู้บริหารจุฬาออกประกาศเป็นทางการไปเลยว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้นจะไม่มีฟุตบอลประเพณีแบบเดิมอีกต่อไป เราจะไม่มีการแบกเสลียงเราจะไม่มีผู้หญิงมานั่งหน้าสวยแล้วก็ถือพระเกี้ยว
อัญเชิญ
อัญเชิญพระเกี้ยว
พระเกี้ยวใช่อืม
เราจะไม่มีตอนนี้เราไม่มีเราจะมีแบบนี้แล้วเราจะไม่ให้คนไปนั่งตากแดดไปฝึกในการที่จะแปลอักษร
เพราะทุกคนจะโดน UV
ประกาศไปเลยตรงๆไปเลยแล้วก็ช่วยกันด้วยนะหันหน้าไปดูเมืองนอกเขาด้วยนะเขาทำเว้ยเขาแปลอักษรมา
อืม อืม อืม
เวลาเขาทำนู่นทำนั่นทำนี่อ่ะเขารวมใจกันแล้วทุกคนเนี่ยจะกลายเป็นเครดิตเวลาไปสมัครงานเขาจะถามเลยว่าตอนที่คุณเรียนหนังสือจบโคลัมเบียมาคุณอยู่ในคณะคุณอยู่ในแผนกคุณอยู่ในชมรมอะไร
อืม
ฉันชมรมเชียร์ค่ะฉันชมรมว่ายน้ำค่ะฉันชมรมนู่นนั่นฉันชมรมกีฬาเขาจะให้คะแนนพิจารณาเป็นพิเศษเลยนะถ้าว่าคุณเป็นคนเคยมีส่วนร่วมกับผู้คนมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนมีการฝึกซ้อมมีการหล่อหลอมมีการรวมทีมคือความเป็นทีมเวิร์ก
ครับ อืม
คือถ้าไม่นั้นคนอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวไม่มีทีมเวิร์กเนติวิทย์คนเดียวไม่มีทีมเวิร์กเข้าใจไหม อันนี้แต่มันเป็นเรื่องของพวกคุณจุฬาไม่ใช่ของเราฉันน่ะเป็นคนที่เรียนหนังสือไม่เก่งฉันจบวิทยาลัยกรุงเทพตอนฉันอยู่ที่กล้วยน้ำไทยฉันก็ไปสอบเข้าอะไรก็ไม่ได้ ฉันก็ทำงานของฉันด้วยความพยายามหนึ่งสมองสองมือและหัวใจของฉันมาจนถึงบัดเนี้ยฉัน60 ปีถึงได้เห็นโอ้ ลูกหลานเราเนาะ เขาทำกันอย่างนี้แล้วเนาะ แค่เพียงการเมืองที่คิดไม่เหมือนกัน เราก็ทุบทิ้งรากเหง้าของเราได้เอาตามอัธยาศัยเถอะจ๊ะแต่ไปเอารากเหง้าคนอื่นเขาไปเอาวัฒนธรรมคนอื่นเข้ามาใช่ไหมใช่ไหมเฮอคนอื่นเขาอะแต่ของเราทิ้งไป
อืม
แต่อันนี้ไม่ใช่เรื่องของฉันเป็นเรื่องของพวกเธอพวกเธอจุฬาไปจัดการกันเองฉันไม่ยุ่งด้วยให้อาจารย์กบจัดการไปให้คุณยอดจัดการไปในนี้มีจุฬากี่คนมี2
อืม
คนนอกนั้นก็เป็นคนธรรมดาของเราเราก็รักสถาบันเราเราก็รักมหาลัยกรุงเทพของเรานะอันนี้เราแจก
ก็ถูกบอกเลยถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากนะครับใน ในโลกของ
วิจารณ์แล้วยังไงต่อไปศิษย์เก่าวิจารณ์แล้วไงต่อไป
บรรดาศิษย์เก่าของจุฬาเนี่ยทุก คนก็แปลกใจประหลาดใจสังเวชใจว่าพวกคุณทำอย่างนี้กับพระเกี้ยวได้ยังไง
อืม ใช่ใช่ใช่
เราอัญเชิญพระเกี้ยวกันมาโดยตลอดนะครับด้วยความสวยงามของขบวนอัญเชิญ
ใช่ใช่ใช่ แม้พวกดาราที่อัญเชิญพระเกี้ยวยังไม่พูดอะไรเลย
นะ แอปทักษะออนอยู่ไหนอะแอปอะ
เออดาราที่อัญเชิญพระเกี้ยวยังไม่พูดอะไรเลย
ใช่ไหม แล้วคุณก็มา คือมันไม่สวยงามอ่ะมันไม่สง่างาม
เออ
แล้วก็มันดูลวกๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูข้อวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ
อืม เออเห็นทั้งจุฬาธรรมศาสตร์และเศร้าเออฉันว่าปล่อยให้เขาไปโดดเด่นโดยท้าทายของเขาเถอะ คือ คืนถ้าไม่นั่นก็เนี่ยดูดิตลกวะ <laughs> มันไม่มีรสนิยม
สิ่งที่เห็นคือสปอนเซอร์ข้างหน้า มากกว่าว่าไอ้รถ buggy นี่มาจากไหน
สปอนเซอร์คืออะไรวะ
ไอ้รถ buggy มอเตอร์อะไรเนี่ย
สปอนเซอร์คือรถไม่เกี่ยวมั้งก็ไปเช่ามา
นะ ที่เห็น ก็นั่นแหละก็เห็นความเด่นของรถคันนี้คือยี่ห้อสปอนเซอร์
แต่คือ แต่สิ่งที่เห็นคือเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงสี่คนนี้ซึ่งแบบว่าเอ๊ะในใจมันคิดอะไรบอกว่าวะหรือมันเด็กเกินกว่าที่มันจะคิด
ไม่แต่มันเทียบไม่ได้นะครับพี่ผมเมื่อกี้ก็บอกว่านี่คือผู้อัญเชิญไม่ใช่เพราะนี่ไม่ใช่ฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์
อืม
นี่เป็นฟุตบอลอะไรก็ไม่รู้ที่เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรก
ซันเจิ้น
ที่เรียกกันว่าสานสัมพันธ์ ใช่ไหม
เออ
มันตกลงมันเป็นอะไรล่ะมันคืออะไรอ่ะ
แต่มีคนพูดกันเยอะมากเลยนะบอกว่า
ใช่ไหม
อันนี้เขาใช้รถเข็นใช่ไหมเออ
ผมก็เชื่อว่าน้องๆก็ไม่ได้เข้าใจอะไรมากมายอ่ะเขาให้ไปร่วมกิจกรรมก็โอเค
ธรรมศาสตร์เขาใช้รถเข็น
กิจกรรมขององค์การบริหารนิสิตจุฬากับธรรมศาสตร์ก็ไปก็ร่วมกันแต่ไม่ได้เปรียบเทียบว่าเฮ้ยงานนี้ไม่ใช่ฟุตบอลประเพณีนี่หว่าเฮ้ย
อืม
เราถูกหลอกเปล่าวะเนี่ยสปอนเซอร์ข้างๆแล้วเห็นชัดเกินไป นะทั้ง AIS ทั้ง Gulf เนี่ยข้างๆก็เป็นสปอนเซอร์ที่น่าเกลียดมาก
อื
จัดงานอีเวนท์ที่แบบว่าสปอนเซอร์
ม
hard sell สุดๆอันนี้ขอพูดเลยนะครับ
อืม
นะแล้วก็อะไรเนี่ยทุกอย่างที่ไม่มีไม่อยากมีใครไปนั่งตากแดดแล้วไอ้พวกนั้นไปนั่งเป็นเอาไปอาจจะเป็นคนดูเป็น
แล้วภูมิใจมากเลยนะ
staff ใช่ไหม ไม่จะไม่ทำในสิ่งที่เคยทำ เมื่ออาจารย์กบยังบอกนะอ้าวตอนเป็นจอ LED แล้วกลางวันทำไงอ่ะ มันก็มองไม่เห็นนะ
อืม
มันก็มีข้อด้อยนะและความสมัครสมานสามัคคีกันสอนกันเรื่องทำเพลท
อืม
เรื่องการซักซ้อมที่เหมาะที่เพียบพร้อม
อืม
พร้อมเพรียงเนี่ยมันก็หายไปเพราะจอมันสอนไม่ได้ใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ไหมมันไม่มีเนี่ย มันไม่มีหลักของการทำงานร่วมกันเนี่ย
เนี่ย ผลักไสประชาชนแต่ก็ไม่เคยคิดว่าเธอผลักไสเจ้าอ่ะ เออ
วาทกรรมที่เกิดขึ้นก็คือวาทกรรมของก้าวไกล ที่ยึดครองวิธีคิดวิธีการในที่จะใส่คอนเทนต์เข้าไป
เออ ครอบไปหมดแล้วไงก้าวไกลครอบ
แล้วก็ hard sell ก้าวไกลคำหนึ่งด้วยซ้ำ
ว่า
hard sell ว่าปัดขวาเลือกก้าวไกล
อ๋อ
ใช้จริงอะไร
ปัดขวา
คำว่าก้าวไกลเข้ามาเลยได้ยังไงอะ ก้าวไกลเข้ามาในมหาวิทยาลัยตั้งแต่ที่รามคำแหงมาจนถึงจุฬาเลยครับจนถึงธรรมศาสตร์แล้วเหรอครับ ก้าวไกลแทรกได้ขนาดนั้นก็ต้องถือว่าเก่งมากนะคุณเก่งมากที่คุณครอบงำทั้ง
คือขอ อธิบายคำว่าปัดขวาก่อนคือเวลาเราอธิบายอะไรในโลกออนไลน์ทุกวันนี้นะ TikTok อ่ะปัดขวา เราก็จะมีไอ้ตัวหน้าจอใหม่ที่เราจะต้องเข้าไปเลยอ่ะ
นั่นแหละคือปัดหน้าจอเข้าใจ
ปั ดขวาปัดขวาปัดขวาแล้วก็จะเข้าไปที่หน้าจอสมมุติถ้าปัดขวาเป็นหน้าจออัญชลีก็
ใช่ไหม เกินไปไหม แต่เกินไปไหมเกินไปไหมที่พรรคการเมืองพรรคหนึ่ง
follow เลย อันนี้ปัดขวาก้าวไกลเหรอ
คำว่าก้าวไกลขึ้นมาอยู่บนป้ายผ้าเลยพี่ เห็นเลยไหมอ่ะเกินไปไหมอ่ะ
ไม่ก็แสดงว่าจุฬาทั้งหมดเป็นก้าวไกลไปแล้วสิยกเว้นชัยยันชัยพร ใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่ว่าอะไรกันนี่เขาเฉยกันนี่
เขา ก็ว่ากันงั้นเขาอาจจะตั้งรับไม่ทันไม่รู้ว่าจะขนาดนี้
ไม่แล้วผู้
มันเพิ่งจะวันจันทร์พี่
บริหารจุฬาทั้งหมดอ่ะเขากินเงินเดือนจากใครอ่ะ
ผู้บริหารไปร่วมด้วยครับอธิการบดีทั้งสองข้าง
ไปร่วมด้วย
ไปร่วมแสดงความยินดีกับประเพณีนี้ ไปร่วมด้วยแล้วอาจารย์อธิการบดีอธิบายไหมว่ามันสร้างความสับสนไหมต่อประชาคมจุฬาทั้งหมดว่าแล้วฟุตบอลประเพณีล่ะจะทำอย่างไร
เขาก็คงเห็นดีเห็นงาม อืม
นะครับกลับไปดูในข่าวเก่าก็คือเมื่อธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยบอกว่ามีปัญหากันก็เลยจะขอเลื่อนการจัดงานไป ซึ่งทำโดยสโมสรนิสิตเก่าสโมสรนักศึกษา
แต่พี่จะบอกเลยว่ามันเป็นการจัดงานที่มันแบบว่ามันทื่อๆนะอย่างเช่นไอ้ภาษาที่อยู่บนจออ่ะฉันว่าจตุรมิตรทำได้ดีกว่า ไกลร่างเป็นตดอย่างเงี้ย
และคุณค่าของการทำงานของการแปลอักษร
มันไม่คมอ่ะ
การ present งาน
มันไม่ใช่ดูเป็น
จตุรมิตรทำได้ดีกว่าจุฬาธรรมศาสตร์ที่ทำมาเมื่อวานนี้
ใช่ อันนี้มันคำมันไม่คมศัพท์มันไม่คมมันไม่โฉบเฉี่ยวมันไม่ไฉไลอ่ะมันไม่รู้สึกว่าแบบหยิกเล็บเจ็บเนื้อหรือไม่รู้สึกว่าแบบว่าอุ้ยเอ๊อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยว่ากายร่างเป็นตดไอ้ภาษาแบบเนี้ยแค่ภาษาสมัยใหม่มันยังไม่เฟี้ยวเลยทำไมไม่เห็นเหรอนี่ขนาดคุณป้าแล้วนะคุณป้าตั้งชื่อเพื่อนเมื่อวานเจอประชุมมาที่ประชุมเพราะว่า
ครับ
มันตั้งชื่อได้ดีมากว่ะกบผู้กล้า คือเป็นภาษาสมัยใหม่อ่ะเดี๋ยวนี้เราจะไม่ตั้งชื่อรายการก่อนข่าวเที่ยงแล้วไง
ครับ
กบผู้กล้ามาก่อนเที่ยงคือบอกให้รู้ว่ามาก่อนรายการเที่ยงกบผู้กล้าปูชูรสเนี้ยเดี๋ยวนี้เราจะไม่ตั้งชื่อรายการแบบนี้เราเก๋กว่าขณะที่เราอายุมากกว่าแต่พวกคุณน้อยกว่าเราตั้งเยอะแต่ไม่เก๋ ภาษาไม่เก๋ ไม่ได้เป็นเจ้าของภาษาเลยเล่นไม่เป็นทื่อมาลื้อมันก็เหมือนคนสมัยนี้แหละกูไม่เอาเจ้าทื่อมาลื้อ แต่ไม่ได้ดูเลยว่าโอ้ เรามีเอาง่ายๆบรูโน่มา
ใส่ชุดไอ้ใช่เหรอ
ชุดช้างบนช้างล่างแล้วใส่งอเก๋มาก <laughs> แล้วบรูโน่ คือแล้วฉันชอบมากใครไม่มาบรูโน่มา แล้วอีฟแบบเมื่อวานเนี้ยมันไปดูคือเมื่อวานพี่ที่พี่จะโชว์ทำไมวะพี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนแป๊บหนึ่งก่อนแป๊บหนึ่งก่อนคือพี่เจอไอ้พิมพ์กิติมา
ครับ
มันไปวันเสาร์
อืม
คือพี่บอกว่านัดอะไรพี่วันเสาร์ได้ไหมพี่ได้ทีเดียวเลยคือนัดกับพิมพ์ออกกำลังกายแล้วไปประชุม
ครับ
วันอาทิตย์พี่จะได้แบบเฝ้าถ้ำ
อืม
มันบอกว่าไม่ได้พี่วันเสาร์หนูไปดูบรูโน่มาพอวันอาทิตย์เจอกันตอนเที่ยงถามว่าแกเนี่ยพี่บุญยอดเขาส่งไอ้นี่มาให้พี่จริงป่าวะ พี่คือเขาเล่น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 คือหนูเนี่ยพิมพ์เป็นนักร้องนี่ไงมันก็ชอบร้องเพลงบอกพี่หนูนะฟัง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 หนูชอบบรูโน่มาสมากหนูก็แบบ เสร็จแล้วตอนที่บรูโน่เนี่ยกลับไปที่หลังเวทีเขาจะเป็นช่วงเมดเล่การบรรเลงเมดเล่บรรเลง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 จนถ้าอยู่ดีบรรเลงบอกพี่หนูแบบพอแบบตึ้งตึงมาสี่โน้ตปุ๊บความที่เป็นนักร้องของพิมพ์อ่ะ
ครับ
เฮ้ย นี่มัน Still on My Mind นี่หว่า
Still on My Mind เพลงพระราชนิพนธ์
คือมันสี่โน้ตแบบตึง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 แล้วคนที่เล่นเนี่ยเป็นหนึ่งในคณะ
หนึ่งในทีมของเขาครับ
แล้วตอนนั้นเป็นเมดเล่ให้แบบเหมือนบรูโน่จะกลับมาใหม่อีกทีหนึ่งอะนะเขาก็พักแต่เพลงก่อนหน้านี้สามเพลงแล้วเพลงหนึ่งเพลงสองเพลงสามก็จะมีภาพบนจอ
อืม อ่าครับ
พอถึงเพลงนี้เพลงที่สี่ภาพบนจอที่มีเป็นสีดำขาวดำ
อืม ครับ
ก็คือนี่คือเพลงของผู้วายชนไปแล้ว
อ่าของการรำลึกถึงใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่คือเขารายละเอียดขนาดที่ว่าภาพบนจอเป็นสีขาวดำและพวกเธอที่อยู่ในสนามเมื่อวานเนี่ยพวกเธอคิดได้แบบนี้ปะล่ะก็ไม่ได้พวกเธอไม่เก่งอ่ะพวกเธอไม่มีความคิดสร้างสรรค์พวกเธอไม่ครีเอทีฟพวกเธอกระจอก
ครับ เธอมาเธอมาเธอมาด้วยมินิคอนเสิร์ตของดาวศิลปิน
ฉันบอกได้กระจอก
ร่วมสมัยใช่ไหม
เออ ใช่พวกเธอกระจอกพวกเธอไม่เก่ง
อ่า เต็มไปด้วยคอนเสิร์ตทั้งนั้น ครับ
พวกเธอทำไปเถอะ
อืม
มันไม่ได้ทำให้พวกเราสะเทือนใจเลยหรอกแต่เรารู้สึกว่าเราดูแคลนอะว่ากระจอกขนาดนี้แล้วยังกล้าทำสัญชาติขนาดนี้ยังกล้าเป็นฉันไม่กล้าทำถ้าฉันจะทำมันต้องยิ่งใหญ่มันต้องเกรียงไกรผู้คนจะต้องรู้สึก
อืม
เดือดเนื้อร้อนใจแบบสะท้อนหนาวอะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะมันกระจอกก็เลยมันกระจอกคือมันทำให้รู้สึกว่าความคิดพวกเธอมันสมองเธอมันสั้นมากมันทื่อสู้พวกเราไม่ได้หรอกพวกเราเป็นพวกความคิดสร้างสรรค์มาแต่ไหนแต่ไรแล้วเอาล่ะทุกคน
อืม ครับ